โอเคครับคลิปนี้สวัสดีครับผม เดี๋ยวผมคุณดำดิ้งครับ เรามากันสุดท้ายครับเกี่ยวดำ ต้องตามหลังเบือน <coughs> ก็ มาเล่ น้องไม้น้องไม้น้องไม้เดี๋ยวนี้ครับเดี๋ยวว่า กันนี้เคยใต้คลิปมาได้วันเลยแต่ว่านานแล้วไม่ได้ใต้ กันนี้ต้องไอ้เจ้กูโร่ครับ รถแดงรถแดง ไปถึงไหนกันแดงถึงนั้นกันนี้ อ่าไอ้นาย แลกไปด้านการกำ อันนี้เป็นร่องไรเจ็ดครับอีโร่ร่องไรเจ็ด ไปกวนหนูนกหนูนก มักริก เจ๊กนกจากญี่ปุ่นเลยครับกันนี้มาจากบางนา ต่อตอนนี้จากตรงนี้ครับแล้วไปเตะกระลักนู่นลาว เตะเตะอิตาชิที่รอมนู่โยนู่ ตามกันตามกัน พอได้มันมือกันแล้วรอบนี้ โอเค แต่ตรงนี้ยังจ่วยดินแดงครับเนี่ย แดงเป้งเลยตรงนี้ กันนี้ทับได้เองแล้วตอนนี้เกียร์ แน่นอน ต้องเรียกกูรู้ สิบสปีด โอ้ กันนี้รถก็แรงยิงกับตรงเรียกกูรู้นี่มันสิบสปีด กันนี้ดังงันครับ คนหนูจักเม็ดเลยแซ่บรรทุกจังหวัดตรัง ไปถึงไหนก็เขารู้จักถึงนั้นกันนี้ดังดัง ผมยอมรับเลยน้องอันเก่งจริงกว่าป้ามาแล้ว ว่าเป็นเด็กว่างปลูกงั้นวะ ไม่เหมือนกัน เรานั่นนั่นตาที่ครับไอ้ที่เกี้ยวนี้ ไม่ก่อนได้ป๊บมัน เยอะเลยครับที่เรื่องนี่เรา มันหนอมันเลยนั่นเลยกว้างปลูกงั้นเลยไม่เหมือนกันนะวะไอ้นู้ เต็กเล็กแต่ว่าเต็กประมาณเจ็ดสิบติน คนป่าไปยอมร้องครับ นาบอกเองกี่ปุ้งตอนดิน ช่วงไอ้เจ็ดได้ไปไล่เดียวเลยเรียกว่ารอปุ้งมาถึงจ้องกันกับปุ้งมาถึงนี่ จ้องกันจ้องคนป่ากล้วยพอมาถึง ไปปากกล้วยไป ปากกล้วยยังไม่โรตีแบ็คโกวิบได้เลยตักไปเลย ตักไป <laughs> ปอนไม่ปอนปอนไม่ปอน ปอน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 ไม่ปอนไม่ปอน โอ้โห โอ้โห โอ้ยกล้อแล้วด้วย ต้องป้องกันเริ่มตักแล้ว โอเคเดี๋ยวไปเลยนานกันเดี๋ยว ไอ้ยาวัวลอยเลย <coughs> เอาปีเขาได้ละเลยได้นะว่าวัวลอยเลย ปากกล้วยยกเลยปากกล้วย โฟโต้เนี่ยตอนนี้นี่มันร้อยกับเกียร์ มันทับเกียร์ร้อย มันไม่เหมือนกับเรา นั่นแหละครับตีถึงกันในอิตาชิอยู่กับหลัง รถกันไหนไม่มีตู้เย็นได้เลยมาตอนนี้ในนี้ครับ ไม่มีติ๊กน้ำแกงไม่มีน้ำเรียบร้อยเลย ลงเอาอะไรไกวเล่นไกวเล่นไกวเล่น ไกวที่ไกวที่ ไกวที่ยังมันเลย กับการรามเอ็ม ไม่ได้ใจก็เดี๋ยวจังไม่ว่างแล้ว จังติดรถเรือไล่กันถึงก็ก่อยมาก่อยใจก่อยใจเองเรา ก่อยลูกมูดได้ไงเรา ไม่ปนลาวไม่ปนลาวเลี้ยว เดี๋ยวไม่ปนลาวหัวลอยก้อง หัวมันลอย โอ้ขนาดเด็กอย่างไรโหลดยับเลย ทีนี้ทำไมไอ้นู่นเลยเด็กเนี่ย เดี๋ยวเปิดปิดน้ำนะวะ เดี๋ยวเปิดปิดน้ำ อันนี้ ทุดตายเปิดเลยครับทุดกลองแล้วตรงนี้ มันมันทุดกลองแล้ว ยกแล้วยกแล้วยกแล้ว วันก่อนวันก่อนกุ้งติดตรงนี้เที่ยงแล้วตัวล่างบอล วิ่งดินเปียก แบกกูได้ รุ่นรุ่นตายวันก่อนมาไกลตายกี่ใบ บาบลังเกินต่อยบอล เล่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 แต่มันไม่ออก โอ้ย ป่ามาจะไม่ช่วยมันกดดังนะครับเพราะเราไม่ดัง <laughs> เราไปเรื่อยๆครับ โอเคครับคลิปนี้น่าจะบายบายเลยครับเพราะว่า ผมต้องทำงานแล้ว โอเคครับบายบายครับผมสวัสดีครับเดี๋ยวก่อนมีเจ้าเด็ดเดี๋ยวก่อนใต้เลยอีกคลิปครับ